ดูด้วยค่ะพูดดีแล้ว 5 4 3อ่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะทั้งคู่ตอนนี้
อะไรอ่ะ
เปิดหน้า ตอนนี้กลายเป็นกระแสขึ้นมาจู่ๆก็กลายเป็นกระแสแบบว่าความจิ้นคู่จิ้นเราพิ้งกี้-น้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นกระแสมันมาจากอะไรคะ
คือจริงๆอ่ะมันมาตั้งแต่แบบหนังที่เราเล่นด้วยกัน
ดังๆเลยครับ
คือจริงๆอะค่ะมันมาตั้งแต่หนังที่เราเล่นด้วยกันแล้วเรื่อง The Maid อะค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เป็นแบบแล้วก็มีแฟนคลับเนอะมาสร้างแฮชแท็กพกนวจากใน
อ่าใช่
Twitter แล้วก็ใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคือมันมีฉากแบบ love scene หรือแบบใกล้ชิดกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ต้องไปดูกันนี้ <laughs> กลับไปดูมันจะเป็นฉากที่ ในทวิตเตอร์ร้อนระอุอยู่ในช่วงหนึ่งค่ะ
เออใช่
แล้วก็ณทุกวันนี้น้องๆเขาก็ยังเป็นกลุ่มพกนวยาวนานมากประมาณนี่ที่สองปีแล้ว
2 ปี
โอ้โหก็คือติดตามกันมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไงบ้างจากความรู้สึกที่ก่อนอันนี้เราเคยแบบมีคู่จิ้นเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยตอนนี้เรากลายแบบจิ้นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆมันจิ้นไปถึงต่างประเทศเลยเนาะ
อ๋อใช่เพราะว่า
จริงๆตอนหนังออกมันไปถึงแบบมาเลฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ย
มาเล อินโดอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืม
ใช่แต่ตอนนี้ความจิ้นของเราสองคนอ่ะมันก็คือหายากที่จะมีความเคมีกันแบบนี้เนาะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าน้องๆเขาก็บอกน้องๆชอบอะไรอ่ะเขาบอกว่าชอบอะไรอยู่ด้วยกันแล้วมันมี
เออ
เออเพราะว่าจริงๆอะเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะเราก็อยู่ด้วยกันแบบปกติอย่างนี้
ความ
อ๋อ
แต่ว่าเหมือนเขาชอบมาจากหนังในฉากนั้นที่เราเล่นแล้วพอเรามาเจอกันข้างนอกเหมือนเขาก็กลายเป็นว่าชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ไปกินข้าวไปนั่งคุยกันหรือว่านั่งไลฟ์กันอะไรแบบนี้ค่ะ
เรางงไหมอยู่ดีๆคนจิ้นเราหนักขนาดนี้
อืม
ไม่งงเพราะปกติอ่ะเวลาอยู่ด้วยกันเราจะเป็น boy อยู่แล้วอ่ะเราจะเป็นมีความแบบ
อ่า
เออดูแล
ว่า
เออ ก็จะเป็นแบบสายแบบดูแล take care อะไรแบบเนี้ย
แต่อันนี้เขาก็จะน่าทะนุถนอม
อ่าไม่จริงๆปกติทั้งคู่คือสนิทสนมกันอยู่ด้วยแหละอยู่แล้วไหมคะหรือยังไง
เออ
สนิทสนม
คือสนิทจากเรื่องนี้เลยเพราะว่าตอนที่เราถ่ายหนังอะค่ะเราอยู่ด้วยกันประมาณแบบ10วัน
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งวันทั้งคืนเลยเพราะว่าเหมือนเราถ่ายกันแบบข้ามวันข้ามคืนกันเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยสนิทกัน
อืม
แล้วพอยิ่งมาเล่นแบบ love scene อะเนอะก็เลยไม่ได้แบบรู้สึกเขินหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ
อย่างเวลาจิ้นกันมากๆคนเขาอยากให้เป็นคู่จริงเรารู้สึกยังไงอ่ะ
เออ
คือ
มีเมื่อกี้ถามโมอยู่
เมื่อกี้อันเนี้ยถามตัวจริงถามตัวจริง
เออเอามีที่ปรึกษาที่ปรึกษา
ถามโมว่าเอ๊ะความเป็นผู้หญิงมันเป็นยังไงเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรอไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกไม่หนูไม่ใช่นะ
ของอันนั้นเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยคือจะเป็นอีกแบบเหมือนของเขาอ่ะเขาจะบอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเลย
อ่า อ่าอ่า
เอออันนี้คือเขาก็จะเหมือนแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
เออแต่ด้วยความในยุคนี้มันเปิดกว้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราสองคนมันมีความแบบว่าเคยนั่งคุยแบบมันก็แอบนิดนึงนะกับเธอเนี่ย
จริงๆเราไม่เคย
คือถามว่าเอาจริงๆอะอย่างหนูอะหนูก็รู้สึกแบบเออรักพี่เขาอยู่แล้วด้วยความที่เราสนิทกันมากแล้วเรามีอะไรอะเราก็คุยปรึกษากันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นแบบความรักที่เราแบบมีให้กัน
เออ
ใช่ซึ่งเวลาเราออกไป
เนาะ
public ข้างนอกอ่ะเราก็เป็นอย่างเงี้ยคือเอาใจใส่เขาตลอดเวลาแบบผมเมื่อกี้เขาก็หวีผมให้นะ
เออ
อ่า
อะไรเงี้ย เราก็แบบเห็นเหงื่อเราก็ปาดให้เขาอะไรอย่างเงี้ยปกติ
เออ
เออ
คือก็จะแบบเราก็จะดูแลกันแบบเนี้ยมากกว่าคือเราไม่ได้มาทำเพื่อแบบเฮ้ยทำแบบนี้เพื่อให้คนมาชอบเราแต่ว่าเราทำแบบเนี้ยก่อนแล้วคนน่ะถึงต้องจะมาชอบเราแบบเนี้ยค่ะเราก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณอะเนาะที่น้องๆเขาแบบ
ใช่
อย่างที่
ชอบที่เราอยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่บอกว่ารู้ใจกันรู้ใจกันแค่ไหนแต่ละคนน่ะ
รู้ใจเหรอก็เวลาอยู่ด้วยกันก็คือมองหน้ากันก็แบบ
ใช่ไหม
เออ
คือมองหน้ากันก็คือจะแบบรู้กันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบ เออ
คู่เราคือจะเป็นสไตล์แบบคู่แบบคู่เมาท์มอยคู่จิ้นเมาท์มอยอย่างนี้เหรอคะ
คู่แบบเอิงเอยแบบกอดกันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เราก็จะเป็น feel เหมือนแบบ
ตัวติดตัวติด
อ้าวดูมีการนับ
เออ
เราก็จะแบบปรึกษาเนาะปรึกษาหารือแบบเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้
ใช่แบบ
อ่าฮะ
ยค่ะ
เนี่ยก็คือแบบอยู่อย่างนี้ด้วยกันตลอดแต่ว่า
เออ
มิตรภาพมันไม่ได้เป็นแบบในเรื่องแบบนั้นอ่ะ
ใช่
เออ
มันเป็นแบบนั่นแหละ
มีหวั่นๆไหมว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแบบจู่ๆแบบหนุ่มๆอยากจะเข้ามาหาเราแล้วเขาคิดกลายแบบว่าเฮ้ยเราสองคนกลายเป็นแบบเป็นมากกว่าคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยไม่กล้าเข้ามา
จริงๆนะหนุ่มๆอ่ะถ้าเห็นอย่างนี้เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่รู้เลย
เออ เนาะเรา
ยังไม่เคยยังไม่รู้
แล้วมี ยังไม่ได้แบบว่ารู้สึก มีหนุ่มๆเข้ามาบ้างไหม
เธอมีไหมล่ะ
อะไรนะเธอมีไหม
ฉันไม่ฉันจะมีได้ไงเพราะฉันมีเธอ
เออ คือถ้าพี่กี้มีแฟนหนูก็มีแฟนถ้าพี่กี้โสดหนูก็โสด
เออ
เออเอาดี
ก็คือจะโสดไปด้วยกันอย่างนี้
ใช่ถ้ามีก็คือมีอยู่อย่างนี้ก็อยู่แบบนี้
ก็อยู่อย่างเงี้ย ก็วันไหนที่มันมีเปิดตัวก็เปิดตัวพร้อมกัน
เออ
เออ
แต่ถ้ามันไม่มีก็คือก็อยู่กันแบบเนี้ย
เราก็อยู่กันแบบเนี้ย
ก็คือถ้าหนุ่มคนไหนคือข้อเสนอคือถ้าจะเข้ามาก็คือต้องอยู่กับอีกคนหนึ่งของเราให้ได้ด้วย
ใช่เพราะว่าเวลา ถูกเพราะเวลาเราอยู่ด้วยกันอะ
เออเราจะไม่แยกจากกัน
คือมือเราเนี่ยไม่มีใครแทรกกลางเราได้
เออ
คืออยู่อย่างนี้ตลอดแล้วก็ถ้าผู้ชายจะจีบก็คือ ไม่จีบแล้วล่ะ
หรือว่าถ้าจีบเราก็อาจจะแบบปรึกษาเนาะว่าคนนี้โอเคไหม
เออ
เออเป็นอย่างนั้น
อ่าฮะ
เอาอีกไม่เข้าใจ
แล้ว อ่านครับไม่
อีกไม่เข้าใจ
อะไรนะ
ครอบครัวมีมาถามไหมคะว่าเอ๊ะยังไง
ครอบครัวเหรอมีไหมของเรา
ไม่ถามเนาะ
ไม่มีไม่มี
เออเพราะว่าตอนที่ไปถ่ายหนังแม่เขาอยู่ด้วย
ใช่ ไม่จริงๆจะมีคนในวงการอ่ะ
เออ
จะแบบว่าเธอ
ยังไง
ยังไง
ใช่ส่วนมากก็จะแบบเป็นเพื่อนหรือว่าคนในวงการมากกว่าที่จะแบบ
ก็สงสัยก็มาถามกัน
เออเพราะว่าเหมือนแบบคือหลังจากที่หนังออกแล้วอะมันก็จะมีแบบซีนเนี้ยมาเยอะใช่เปล่าคะโอเคอันนั้นน่ะก็เข้าใจได้ว่าหนังเพิ่งออกอากาศไปเพิ่ง on แต่ว่าคือพอจบแล้วอะผ่านมา1ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะคนก็แฟนคลับก็คือยังชอบเราที่เป็นแบบนี้อยู่เ
อืม ใช่
อื
พื่อนก็ยังแบบเฮ้ยสรุปยังไงกันแน่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ม อืมอืม ตอนนี้เหมือนเราสองคนก็ออกงานแพ็คคู่เยอะเหมือนกันนะเขาเรียกว่านอกจากชีวิตจริงแยกกันไม่ได้แล้วงานก็คือไม่แยกจากกันด้วย
คือถ้าเกิดว่าไม่มีโควิดน่าจะเดินสายนะ
เออ
เพราะว่าช่วงหนึ่งที่มันช่วงหนังออกก็คือโควิดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็คือในทวิตเตอร์คือทุกคนก็คงงงว่าพกนวคืออะไร
ใช่
อืม
เพราะว่างงนิดนึง
เพราะว่าหลังหนังเราอะออกเมื่อปีที่แล้วเนาะก็เป็นโควิดมาล็อตแรกเลยอะค่ะ
อืมอืมตอนนี้แล้วจริงๆรู้สึกว่ามันเปิดกว้างไหมสำหรับคู่เราอะไรเงี้ยค่ะความรู้สึกอะเรื่องเพศเรื่องอะไรที่มันแบบ
เปิดกว้าง
จริงๆหวานว่า
จำเป็นไหมต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหวานว่ายุคสมัยนี้แล้วอะเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเราหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่อะมันเปิดกว้างมากอะค่ะว่า
อืม
เราจะชอบแบบไหนหรือว่าใครจะชอบแบบไหนมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่แบบเฮ้ยไม่เอานะถ้าฉันเป็นแบบนี้แล้วฉันอายอะไรแบบเนี้
ใช่
อืมอืมอืม
ยค่ะคือเดี๋ยวเนี้ยมันได้หมดอะ
เรื่องเพศเป็นเรื่องแบบซับซ้อนอ่ะอาจจะมีการ
อืม
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะเนาะ
แบบว่า ใช่มันมีแบบแบ่งแยกไปอีกเยอะมากซึ่งอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งซึ่งมันมีมิตรภาพของความแบบ
เออ
ค่ะ
ความน่ารักเนาะ
อ่า
แล้วส่วนตัวเราทั้งคู่เองล่ะคะในใจคือตอนเนี้ยชอบผู้หญิงผู้ชายหรือเพศยังไง
ชอบพูดเลยอ่ะ ชอบผู้หญิงที่สวยชอบดูผู้หญิงแต่ก็ชอบผู้ชายอยู่
อ่า
<laughs> เธอชอบอะไร
ก็ด้วยก็เหมือนกันน่ะเพราะว่าจริงๆอะอย่างเวลาแบบเราแบบใครสวยอย่างเงี้ยเราเออเฮ้ยคนนี้น่ารักเออแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าสมมุติถ้าเป็น
เออเราก็ชอบแบบ เฮ้ย แอบมอง
เพศเดียวกันกับเพศตรงข้ามอย่างเงี้ยคือถ้าเพศเดียวกันอะหวานว่าความอันตรายหรืออะไรแบบเนี้ยมันน้อยกว่าค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบผู้ชายเข้ามา
ใช่
เราก็จะต้องมาศึกษาอีกว่าคนนี้เจ้าชู้ไหมนิสัยเป็นยังไง
สแกนเยอะ
อืม
มันหลายอย่างมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าอย่างแบบเป็นแบบ อะอย่างแบบผู้หญิงด้วยกันอะก็ยังเหมือนแบบคุยกันได้ง่ายบางเรื่องก็คือเข้าใจกันเพราะว่า เรามีอะไรที่มันเหมือนๆกัน
เออ
ใช่
อยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆบ้านคู่เราไหมคะแบบทั้งคู่เลยที่แบบตอนนี้เขาเชียร์กันหรืออยากเห็นผลงานเราคู่กันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟน
ยังไงนะ
หมายถึงว่าอยากบอกอะไรแบบแฟนๆไหมแฟนคลับจริงๆก็ขอบคุณนะคะเนาะขอบคุณ
เออ โอเค
น้องๆนะคะที่แบบว่าปลุกปั้นพกนวขึ้นมาแล้วก็ชอบซีนนั้นในหนังของพวกเรานะคะแล้วก็ยัง
ค่ะ
ชอบอยู่ทุกวันนี้ที่แบบไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศต่างปร เทศที่แบบว่า mention มาหานะคะแล้วก็ดูข้อความอะไรเงี้ยก็พยายามตอบกลับทั้งหมดก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ใช่แล้วก็ขอบคุณนะเพราะว่าพวกเราเหมือนแรงบันดาลใจให้น้องๆแล้วก็เป็นเหมือนกลุ่มที่แบบเป็นผู้หญิงให้กำลังใจผู้หญิงกันเองแล้วก็ empower ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูได้นะคะเผื่อจะชอบเราสองคน
ใช่ค่ะในเรื่อง The Maid นะคะ
เรื่อง The Maid ทาง Netflix ค่ะ
โอเค
อ่า
ขอนิด
อ่ะ
นึงได้ไหมคะ
อะไรเอาเลย
ขอนิดนึงนะพิงกี้คะอย่างล่าสุดก็มี cover ลิซ่าด้วยแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะกับ
อ่ะ ก็cover ลิซ่าดีมากค่ะก็คือ มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะต้องทำ cover ลิซ่าเนาะแต่ว่าครั้งแรกในการทำก็คือแบบง่ายๆพอครั้งที่สองรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงที่สอง
ต้องจริงจังแล้วอ่ะใช่ปะ
ก็กลายเป็นว่าทุกอย่างได้เอื้อผลประโยชน์กับหลายๆคนที่เขาให้ยืมห้องฟรีที่ฟรีอะค่ะก็เลยได้ถ่ายก็ถือว่าเป็นความสนุกส่วนตัวแล้วกันเพราะว่าชอบเต้นอยู่แล้วแล้วก็ถือว่าได้กลับไปเป็นสมัยก่อนที่ตอนเต้น <laughs> คิดถึงก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นกิจกรรมที่เรารู้สึกว่ามันแล้วมันก็ใน TikTok ก็ดีมากๆค่ะ
การฝึกซ้อมนานไหมคะ
ซ้อมอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย2 ชั่วโมง
แต่ว่าพี่กี้เต้นเป็นอยู่แล้ว
หลังจากนี้มี หลังจากนี้จะมีแบบ cover แบบเต็มชุดไหมคะ
มีค่ะมีแต่ว่าน่าจะไม่ใช่น้องลิซ่าละ
อ่า
เพลงหมดแล้วไง น่าจะเป็น cover อย่างอื่นไปเรื่อยๆค่ะ
แต่แฟนๆก็แอบชมในทวิตเตอร์อะไรมีกระแสค่อนข้างดีเลยจนมีคนแบบบอกว่าอยากให้เราอ่ะ
ดีค่ะดี
cover ในหลายๆชุดกับเพลงล่าสุดนี้มีไหมมีเตรียมหน่อยไหม
ก็อยาก cover อีกแต่ว่าแบบเพลงล่าสุดมันนี่ใช่ไหมก็คือถือว่าแบบอันนี้ก็คือถือว่าเต็มแล้วนะเต็มในแบบที่แบบ เต็มองค์ประกอบอะแต่ว่าเพลงอื่นๆอะก็รอแบ็คพิงออกเพลงใหม่
เดี๋ยวต้องรอเพลงอื่นของ
ใช่เดี๋ยวรออีก
แต่ก็จะมี cover ศิลปินคนอื่นๆแน่นอน
มีค่ะมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวมีอีก
สามารถไปติดตามอะไรดูอะไรได้
โอเคอุ้ย สามารถไปดูได้นะคะใน TikTok พิงกี้สาวิกานะก็คือจะมีอยู่ในนั้นแล้วก็มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์ขอบคุณมากเลยนะคะพี่กี้ก็จะ พัฒนาการเต้นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวนะขออีกนิดนึงค่ะลืมอันนี้หวั่นเรื่องกระแสไหมเพราะอย่างน้องมาปุ๊บหลายๆคนก็หวั่นไหม
ไม่หวั่นเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราก็เปรียบเหมือนปูชนียบุคคลแล้วล่ะ <laughs> เป็นป้าแล้วเด็กๆประมาณ 18-19 เขาก็คืออ่ะเฮ้ยนี่คือพี่พิงกี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นว่าอุ้ยพี่พิงกี้ยังเต้นได้อยู่นะกระดูกยังไหวอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เออ ยังแข็งแรงอยู่นะ
ใช่ยังแข็งแรงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นตัวอย่างให้น้องแล้วค่ะ
หลังจากนี้ก็รอติดตามกันอีกทีเนาะโอเคได้ค่ะ
อ่ะเรียบร้อย
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคไหมคะเต๋
อ่ะสักครู่สองคนนี้นะคะหนึ่งสองค่ะอ่ะ moment ค่ะจับนะจับตาจับมือกันหนึ่ง เออ เออ
เออ
เอากล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
สรุปเป็นจริงนะเนี่ย
เออ
พี่จังหวะต้องนี้จะมีความสุข
แม่มันลงล็อกมากเลยแม่
กล้องนี้หน่อยนะคะ1 2 3ชิดมาก
ตรงกลางด้วยนะกี้ตรงนี้ด้วยจ้ากี้ตรงนี้ด้วยจ้าตรงนี้นะจ๊ะกี้ตรงนี้ด้วยกี้ โอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะสองคนกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกรอบค่ะขอบคุณค่ะ
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งจ้า
พี่นาถ่ายเผื่อด้วย
รู้สึกแบบ เหนือที่แบบมีใจ